ค่ะอ่ะ จากสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ลงไต่ไปอีกนิดนึงที่บุรีรัมย์จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะ เชิญชวนไปเที่ยวที่ชุมชนตาล่องนั่นเองนะคะ โดยทางทททสำนักงานบุรีรัมย์เพื่อได้จัดกิจกรรม Product tesing นะคะ ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชุมชนบ้านตาล่องนั่นเองสิเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศที่บ้านตาล่องพร้อมกันเลยนะคะ โดยนายสืบพงษ์นิ่มพูนสวัสดิ์ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กับพร้อมด้วยนายศิวริศรีบุญเรื่องผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยว และก็สื่อมวลชน ร่วมกันทดสอบสินค้า และก็บริการการท่องเที่ยวในแบบ Product tesing นะคะ ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชุมชนบ้านตาล่อง ตำบลทงว่างนะคะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ให้พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวยกระดับการให้บริการผู้ประกอบการท่องเที่ยว ให้มีศักยภาพ และก็มีขีดความสามารถในการแข่งขัน รวมทั้งการพัฒนาสินค้า การบริการด้านการท่องเที่ยว ให้มีความน่าสนใจ สามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว ในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย ความสะดวก สุขอนามัยให้ถูกต้องนะคะสำหรับนักท่องเที่ยว ให้เกิดความประทับใจเดินทางมาแล้วก็อยากกลับมาอีกนะคะ
ครับ
โดยหมู่บ้านตาล่องนะคะ และก็หมู่บ้านใกล้เคียงมีทุนทางสังคมและก็วัฒนธรรมที่หลากหลาย นั่นก็คือมีหลวงพ่อใหญ่ดงแสนตอ พระปฏิมาศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสี่ของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ชาวเมืองบุรีรัมย์นะคะ
โอ้โฮ
และก็ผู้มาเยี่ยมเยือน เข้ารถเลื่อมใสศรัทธาเดินทางมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างต่อเนื่อง ส่วนกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสนะคะ นั่นก็คือการต้อนรับบายศรีสู่ขวัญ และก็ชมการทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ เป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่งดงามจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนรู้การย้อมสีเส้นไหม การทอผ้าไหมเป็นลายต่างๆ และก็จะมีเรื่องของการชมการแสดงทางวัฒนธรรม
ครับ
นั่นก็คือเรื่องอำเรนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงของทางบุรีรัมย์นะคะ
อา
และก็การรับประทานอาหารพื้นถิ่นมื้อพิเศษ
อืม
ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านตาล่อง นั่นก็คือปูหน้าหนึ่งนะคะไก่หนึ่งสมุนไพร
โอ้โฮ ครับ
ปลาคอย่างนะคะ ปลาช่อนนี่แหละนะคะปลาคอนะคะ
ปลาคอย่างปลาข่อนั่นล่ะครับ
แล้วก็ขนมจีนน้ำยาไก่ต้มจืดซี่โครงหมู
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาหลายหน่วยงานก็ต่างทยอยมาเยี่ยมเยือนและก็จัดอบรมเรียนรู้อยู่แบบบ่ขาดสายเลยนะคะ และก็มีคำตอบของวิถีพอเพียง ได้เป็นแบบอย่างจนกลายเป็นชุมชนตัวอย่าง และก็ที่น่าภาคภูมิใจที่สุดนะคะ ที่เขาบอกว่าไม่รู้ลืมเลยนะคะ ของชุมชนบ้านตาล่องเมื่อสี่
ครับ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาทรงปฏิบัติภา พระราชกรณียกิจในพื้นที่บ้านตาล่อง และการทอดพระเนตรความก้าวหน้าในการดำเนินงานของโครงการทหารพันธุ์ดี สู่ชุมชนบ้านตาล่องนำนะคะก็เป็นที่
อืม
นี่คือการแสดงเรื่อมอำเรนะคะของบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ
แม่นบ่ครับนะฮะเพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมนะครับ Product tesing นั่นเองนะฮะเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
วัฒนธรรมของเพิ่นก็งดงามแฮงนะครับโดยที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็วัฒนธรรมก็หลากหลายเช่นกันเด้บ่ว่าสิเป็นวัฒนธรรมของชนเผ่าลาวและก็ชนเผ่าเขมรอยู่ในพื้นที่ของเพิ่นเนี่ยแหละนะฮะ